สวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์วันนี้นะคะ ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสิบบนนะคะ สิบบนเด่นอยู่ที่สาม สามเก้า เก้าหกนะคะ สามเก้าหก สองห้านะคะ สามเก้าหกสองห้านะคะเด่นคืนนี้นะคะ คืนนี้เราขอฟันที่สามกับหกนะคะ สามกับหกนะคะเพราะฉะนั้นเราจับให้ที่ สามหกนะคะ สามเก้า สามห้านะคะ แล้วก็ หกห้านะคะ นี่คือเด่นเจาะนะคะ กันรองก็อยู่ที่ สองหก สองเก้า สองห้านะคะ สองสามมาน้อยเราไม่จับให้นะคะ เราก็จะเป็นห้าเก้าค่ะ เด่นคืนนี้นะคะตัวนี้ สามตัวเราคิดว่ามันน่าจะมาประมาณสาม ห้าเก้า หรือไม่ก็สามห้าหกนะคะ วันนี้เอาไปเซิร์ฟๆก่อนนะคะ เพราะว่าคืน แตกแล้วนะคะมัน มาดูเลขจะมาแบบประมาณไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสามไม่มาเนี่ยก็จะเป็นหกสองห้านะคะ สามไม่มาก็อยู่ประมาณหกสองห้าหกสองเก้านะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เรามาลุ้นด้วยกันนะคะเลขเด่นรูดก็สามกับหกเราฟันที่สามนะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ เฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะคะตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เจาะให้แปดชุดนะคะ แล้วก็สามชุดเราให้แค่นี้นะคะ มาลุ้นด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้บุญมาวาสนาเกิดค่ะบ๊ายบาย